นี่ก็คือ ห้องแถวนะ ที่ได้ทำให้กับญาติโยม ที่โยมร่วมกันบริจาคมาให้พระอาจารย์มาสร้างแต่พระอาจารย์ก็สร้างเสร็จนานแล้วล่ะ แล้วก็ไม่ได้ถ่ายรูปไม่มีเวลาที่จะถ่ายรูปนี่ โอ้โห นี่ ญาติโยมมาพักเต็มไหมเมื่อคืนนี้นอนเต็มไหม
เต็มครับ
เต็ม โอ้โหมาพักสวดมนต์ปฏิบัติธรรม อ๋อเดี๋ยวพวกนี้เดี๋ยวเราเคลียร์เมื่อกี้นี่รถขยะมาเราไม่เอาขึ้น เดี๋ยวเอาไปทิ้งตรงนั้นก็ได้ โอ้โหนี่นะ ห้องแถวเรา สามารถพักได้ประมาณถ้าเต็มทั้งหมดนี่ได้ประมาณเท่าไหร่
ก็มีห้อง4 คนบ้าง5 คนบ้างครับ
ประมาณถ้าเต็มนี้ประมาณตีสัก50 คนเนาะ50 คนนะ โอ้โหเต็มทุกวันเลย50 คนมาสวดมนต์มาปฏิบัติธรรมถ้าใครอยากจะมาสวดมนต์มาปฏิบัติธรรมจำศีลภาวนาก็ มาได้นะหรือว่าถ้าใครเดินมาจากทางไกลเดินจากกรุงเทพไปกราบหลวงปู่ศิลาวัด คำชะโนดหรือว่าไปนู่นมานะ ถ้าแวะมาทาง บ้านผือก็มาได้นะโยมนะถ้ามาแถวบ้านผือมาแถว เนี่ยอุดรนี่ก็สามารถมาสวดมนต์ปฏิบัติธรรมกับพระอาจารย์ได้นะที่วัดป่าดอนบ้านเถื่อนอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีเนาะ
พระบัวไลเนาะ
ก็มาได้นะโยมๆนะนั่นก็คือกุฏิพระบัวไลนะที่เราได้ร่วมกัน สร้างถวายพระบัวไลตอนนี้สร้างเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอเทปูนเอามาให้เสร็จเรียบร้อยแล้วมาถึงวัดเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้เราถมใหม่ โอ้โหดูมันยุบลงนะหมดไปหลายแสนนะโยมนะนี่ ถมจนขึ้นมาประมาณ3 เมตรนะป๊าดโต อะไรนี่ฮะ เป็นดินชายก็ประมาณนี้เนาะ โอ้ นี่ ดูสิกุฏิพระโบไลเนี่ย กุฏิพระโบไลนี่สวยๆเนาะ นี่ ได้กุฏิใหม่แล้วนะพระอาจารย์โบไลเนี่ย มาเดินลงมาปวกกินเนี่ยกุฏิเก่าตัวนั้นปวกกินหมดแล้ว ก็เลยญาติโยมญาติธรรม พร้อมกับคณะสายบุญก็เลยบริจาคกันมา ทำเนี่ยสำเร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้ยังต่อเติมออกอีกนะนี่ยังไม่เสร็จ1,000,000%เนี่ย ยังเพิ่งอันนั้น รอให้เขามาติดตั้งเขารอให้สีมันแห้งพอสีมันแห้งอะไรเสร็จเรียบร้อยเขาก็มาเก็บรายละเอียดอีกทีเนาะเดี๋ยวเรามาดูการ ก่อสร้าง ต่อนี่ก็เป็น ทำร่องน้ำรอบๆกำแพงอุโบสถเนาะเพราะว่า ต้องเคลียร์น้ำระบายน้ำออกเนี่ย การก่อสร้างที่นี่เยอะนะโยมนะช่วงนี้นะโอ้โหหลวงปู่ท่านใช้งบเยอะมากนะห้องน้ำนั้นก็เพิ่งสร้างเสร็จนะเนี่ย สร้างเสร็จ10 ห้อง สร้างอีกแล้ว20 ห้องเนี่ยนี่ สร้างตัวนี้อีก20 ห้องเพราะว่าอะไร มันไม่พอโยม คนมาเยอะเนาะ มันไม่พอในเมื่อมันไม่พอเราก็ต้องทำเพิ่มเพราะว่าคนมาสวดมนต์คนมาปฏิบัติธรรมเพราะว่าช่วงนี้คนมาขอพรมาปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมแก้บนก็เยอะแยะ เนี่ยพระอาจารย์ก็เลยต้องหาปัจจัยโยมแต่ก่อนพระอาจารย์ก็ไม่รับปัจจัยนะโยมนะแต่พอมันมีรายจ่ายเยอะนะ ก็จำเป็นต้องได้รับนะเพราะคนมาเยอะ ค่าน้ำค่าไฟ พระอาจารย์ก็ต้องจ่ายช่วยหลวงปู่เนี่ย ทีนี้มันก็ต้องจำเป็นได้รับเนี่ยอันนี้ก็ก่อสร้างนะ อันนี้ทำ อันนี้กำลังจะให้มันเสามันแห้ง จะทำต่ออีกใช้งบประมาณ3 ล้านตัวนี้ ใช้งบประมาณ3 ล้านตัวนี้นะ เห็นไหมโยมเนี่ยเขากำลังทำอยู่นี่ตอนนี้เราวางศิลาฤกษ์วันที่ ผ่านมาวันที่22ผ่านมาแล้วตัวนี้ เราจะทำ ลงมือทำอีกไวๆนะ ตอนนี้เรากำลัง ให้ฝนหยุดตกแล้วก็จะขุดนะงบประมาณตัวนี้ประมาณ3 ล้านกว่า3 ล้านกว่าแล้วก็เราก็จะปูกระเบื้องเนี่ย ปูกระเบื้องใส่ทั้งนั้นโอ้โห สรุปก็คือ10 ล้านนี่ไม่รู้จะอยู่ไหมเนี่ยโยมเห็นไหมโยมเขามาขอพรเยอะแยะเตรียมมาแล้วเนี่ย นะญาติธรรมก็ทยอยกันมาขอพรก็ขอให้ประสบผลสำเร็จเด้อนี่ โยมเขามารอพระอาจารย์ ขนาดฝนตกนะ โยมมาขอพรเยอะแยะเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วฝากเป็นกำลังใจให้พระอาจารย์ด้วยนะโยมนะ